ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่ม.3และหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
เช้าวันหนึ่ง ริมฝั่งน้ำเย็น ลูกแกะตัวน้อยกับแม่เดินมาเล่นน้ำโดยไม่รู้ว่ามีจระเข้แอบซ่อนอยู่
น้ำไหลจังเลยแม่หนูอยากเล่นน้ำจัง
แกะตัวขานุ่มน่ากินดีแท้
ช่วยด้วยจระเข้มันจะกินหนู
อย่านะจระเข้อย่าทำร้ายเด็กเลย
แกรู้ป่ะข้าทำไมข้าอยากกินก็ต้องได้กิน หยุดก่อนนะจระเข้มันบาปจริงๆนะอย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์เลย
อย่ามาทำร้ายลูกฉันนะ
ทำไงดีนะ
จระเข้คิดได้จึงปล่อยลูกแกะไปแล้วหันกลับลงน้ำเงียบๆ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าคิดร้ายต่อคนอื่น และควรฟังคำเตือนของคนดี
ขอบคุณค่ะ